เรื่องหนึ่งที่นักวิ่งหลายคนน่าจะเคยเจอกันนะครับ ก็คือความรู้สึกว่าทำไมการวิ่งเพซ สี่ นาทีต่อกิโลเมตรเนี่ย มันถึงได้ยากเย็นขนาดนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าจริง ๆ แล้วสาเหตุมันคืออะไร แล้วจะทำยังไงให้เราวิ่งเพซนี้ได้แบบสบายๆ เหมือนไม่ได้ออกแรงเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้กันก่อนเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนสองคนวิ่งด้วยความเร็วเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ แต่คนหนึงดูเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างแบบสุดชีวิต ในขณะที่อีกคนกลับดูชิลมาก เหมือนวิ่งจ็อกกิ้งในสวน มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ โอเค ความแตกต่างที่เห็นกันชัดๆ ระหว่างสองคนนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครพยายามมากกว่ากันเลย แต่ประเด็นหลักๆ เลยเนี่ย มันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า พลังงานที่รั่วไหลครับ ซึ่งเป็นสองจุดสำคัญที่คอยฉุดรั้งนักวิ่งส่วนใหญ่เอาไว้ ทีนี้เรามาลงลึกกันดีกว่าครับว่า ไอจุดที่ทำให้พลังงานมันรั่วไหลไปโดยเปล่าประโยชน์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆ แล้วก็มีอยู่ สอง ข้อที่เป็นข้อบกพร่องทางเทคนิคที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือการสู้กับพื้นครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอเท้าเราแตะพื้นนานเกินไปในแต่ละก้าวเนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวเรากำลังจมลงไปกับพื้น แล้วก็ต้องออกแรงผลักตัวเองขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันช้าแล้วก็เสียแรงไปเปล่าๆเลยครับ มันเหมือนเราเหยียบเบรกตัวเองไปในตัวนั่นแหละ ส่วนจุดรั่วที่สองเนี่ยมันมาจากการที่เราวิ่งเหมือนเหยียบเบรกไว้ครับ คือร่างกายมันเกร็งไปหมด การเคลื่อนไหวต่างๆ โดยเฉพาะการแกว่งแขน มันก็จะดูเล็กๆ ตึงๆ ไปหมดเลย แล้วมันยังทำให้เราไปใช้กล้ามเนื้อขาผิดส่วนอีกด้วยครับ กลายเป็นว่ายิ่งวิ่งก็ยิ่งฝืด มีโค้ชคนหนึ่งเขาเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่ามันเหมือนเรามี iPhone รุ่นล่าสุดเลยนะ แต่เปิดใช้แค่แอปกล้องที่ติดมันกับเครื่อง คือจริง ๆ แล้วร่างกายของเราเนี่ยมันมีฟังก์ชัน มีศักยภาพซ่อนอยู่อีกเยอะมากเลยครับ แต่เรากลับไม่ได้ดึงมันออกมาใช้ให้เต็มที่ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะ หลักการข้อแรกที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราต้องเลิกผลักพื้นแล้วหันมาเด้งออกจากพื้นแทนครับ คืออย่างนี้นะครับ นักวิ่งเก่งๆ เนี่ยเขาจะใช้ประโยชน์จากปฏิกิริยาของร่างกายอย่างหนึ่งที่เรียกว่า stretch shortening cycle แต่ถ้าเรียกให้ง่าย ๆ ให้เห็นภาพเลยนะ เราจะเรียกมันว่าปรากฏการณ์หนังยางครับ มันคือการที่กล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นของเราทำงานเหมือนหนังยางเลย กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ นะครับ ในทุกๆก้าวที่เราวิ่งเลย มันมี สาม สเต็ปง่ายๆ ครับ คือพอเท้าเราแตะพื้นปุ๊บ กล้ามเนื้อจะยืดตัวออกเพื่อซับแรง จากนั้นพลังงานจะถูกกักเก็บไว้ในเส้นเอ็นแวบหนึ่ง เหมือนเราขดสปริงไว้เลย แล้วร่างกายก็จะปลดปล่อยพลังงานนี้ออกมาอัตโนมัติ ดีดตัวเราไปข้างหน้าแบบแทบไม่ต้องออกแรงเลย ดังนั้นเป้าหมายของเราก็คือ ต้องเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นนักผลัก ที่แบบใช้แต่แรงกล้ามเนื้อล้วนๆ ซึ่งมันหนักและเหนื่อยมาก ไปเป็นนักเด้งที่ใช้พลังงานฟรีๆ จากการยืดหดของเอ็นนี่แหละครับ มันจะทำให้เรารู้สึกเบา และเหมือนมีพลังงานเหลือเฟือเลย มาต่อกันที่เสาหลักที่ สอง นะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับการเปลี่ยนจุดที่เราใช้สร้างพลังในการเคลื่อนที่ ซึ่งมันไม่ได้มาจากแค่ขาอย่างเดียวครับ แต่มาจากแกนกลางลำตัวของเราต่างหาก ลองนึกภาพว่าแขนของเราเนี่ยเป็นเหมือนวาทยากรเลยครับ การแกว่งแขนที่ดูผ่อนคลายแต่เป็นจังหวะนี่แหละ ที่เป็นตัวคุมจังหวะของร่างกายทั้งหมด แล้วมันก็จะส่งแรงไปขับเคลื่อนขาเราด้วย ถ้าแขนเราเกร็ง ขาเราก็จะเกร็งตามไปด้วยเลยครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เราต้องออกแรงให้ถูกจุดด้วยครับ คือให้ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่เรียกว่า psoas ซึ่งอยู่ลึกๆแถวสะโพก ในการขับเคลื่อนขา ให้มันรู้สึกเหมือนการปั่นจักรยาน ไม่ใช่ไปใช้กล้ามเนื้อต้นขาที่มันหนักๆ มาเตะกาไปข้างหน้า ซึ่งมันจะสร้างแรงต้านและไม่มีประสิทธิภาพเลยครับ เอาล่ะครับ ทฤษฎีกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า จะเอาหลักการพวกนี้มาใช้ฝึกจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง ซึ่งก็มีแบบฝึกง่าย ๆ ที่เอาไปทำก่อนวิ่งได้เลยครับ เพื่อที่จะสร้างความเป็นสปริงในร่างกายเราเนี่ยนะครับ ลองเอาท่าฝึกพวกนี้ไปใส่ไว้ในช่วงวอร์มอัพดูครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดเชือก การกระโดดย่ำอยู่กับที่เร็วๆ หรือการกระโดดกวาง ท่าพวกนี้จะช่วยสอนให้ร่างกายของเรารู้จักการดีดตัวออกจากพื้นอย่างรวดเร็วครับ ส่วนการกระตุ้นแกนกลางลำตัวให้ทำงานเนี่ย ก็ให้เน้นไปที่ท่าฝึกที่มันเชื่อมการทำงานของแขนกับขาเข้าด้วยกันครับ อย่างท่า S skips ที่เน้นดึงเข่าขึ้นสูงแล้วปั่นขาลง หรือแม้กระทั่งการฝึกแกว่งแขนเฉยๆ แต่ให้เน้นจังหวะที่ผ่อนคลาย มันจะช่วยให้ร่างกายส่วนบนกับส่วนล่างทำงานประสานกันได้ดีขึ้นครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องของร่างกายแล้วนะ แต่เป็นเรื่องของมุมมองความคิดของเราที่มีต่อความเร็วครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ เป้าหมายสูงสุดที่โค้ชหลาย ๆ คนเห็นตรงกันก็คือ เราต้องเปลี่ยนความรู้สึกของเราให้ได้ครับทำให้การวิ่งเพซสี่นาทีเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเป็นแค่การจ็อกกิ้งเบา ๆ เท่านั้นเอง คือแทนที่จะพยายามเค้นพลังวิ่งให้เร็ว ให้เราเปลี่ยนไปโฟกัสที่เทคนิคแทนครับ เน้นการแกว่งแขน สบาย ๆ เป็นจังหวะ แล้วปล่อยให้ความเป็นสปริงกับการใช้แกนกลางลำตัวที่เราฝึกมาเนี่ย มันทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติเลย แล้วความเร็วมันจะตามมาเองครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับว่า หรือจริง ๆ แล้วการจะวิ่งให้เร็วขึ้นได้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากการพยายามให้มากขึ้น แต่มาจากการพยายามให้น้อยลง ก็เป็นได้นะครับ